สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับก่อนอื่นก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับราคายางพาราในแต่ละพื้นที่ราคาขึ้นลงไม่เท่ากันนะครับก็จะมีปรับขึ้นหรือลงก็ประมาณ สามถึงห้า บาทแต่ละพื้นที่นั่นเองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสี่บาท สิบ สตางค์นั่นเองครับสำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับหลายๆวันที่ผ่านมานั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบสี่บาท สามสิบ สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ปรับลดลงมาที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา สี่สิบหกบาท แปดสิบ สตางค์ครับปรับลดลงมาที่ สอง สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สามสิบเก้าบาท สามสิบห้า สตางค์นั่นเองครับดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สด สิบเก้าบาท สิบแปด สตางค์นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ หก สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาท หกสิบเจ็ด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ เจ็ด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบสามบาท เก้าสิบหก สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำ ยี่สิบหกบาท สอง สตางค์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ เจ็ด สตางค์นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นยังทรงๆอยู่กับที่ราคาก็ปรับขึ้นไม่มากนักนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ